แล้วตกงานไม่มีงานเข้าก็จะมาตอแหลนะคะ อของานออกสื่อมาขอความสงสารมวลชน
ยังไงก็แล้วแต่ ขอให้ทุกๆคนนะคะ รอดพ้นวิกฤต ตรงนี้ไปให้ได้นะคะ เราก็ไม่รู้จะรอดไหม
นั้นพวกเราไม่ต้องไปสงสารมัน แล้วตกงานไม่มีงานเข้าก็จะมาตอแหลนะคะอของานออกสื่อมาขอความสงสารมวลชน
ยังไงก็แล้วแต่ ขอให้ทุกๆคนนะคะ รอดพ้นวิกฤต ตรงนี้ไปให้ได้นะคะ เราก็ไม่รู้จะรอดไหม
ก็อย่าไปสงสารมัน
รถมึนมากเลย ตอนนี้รถแบบจิตตก
เชื่อรถนะคะ บอกเลย ไออีจำอวดเต้นกินรำแดกในประเทศโลกที่สามเนี่ยนะคะ
ทำไมไม่ให้ชีวิตที่ดีกับเขาบ้างไอ้สัส
ก็อย่าไปสงสารมัน อีเซเลบเห็บตีน อีนักร้องลาว มาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะคะ ออกคลิปร้องไห้ งานไม่มี ต้องเรียงอาหางเครื่องทั้งวงนักดนตรีค่ะอีป้า อีลาวส่ง อีกระปอมซกเล็ก
เออโอเคเอา ไล่โปรไซพี่น้องไล่โปรไซ
ยังไงก็แล้วแต่ ขอให้ทุกๆคนนะคะ รอดพ้นวิกฤต ตรงนี้ไปให้ได้นะคะ เราก็ไม่รู้จะรอดไหม รู้จะทำยังไง
นะคะ หาเงินได้เยอะๆทำไมมึงไม่เก็บคะ
ทำไมไม่ให้ชีวิตที่ดีกับเขาบ้างไอ้สัส
อีเซเลบเห็บตีน อีนักร้องลาวค่ะอีป้า อีลาวส่ง อีกระปอมซกเล็ก
ทำไมไม่ให้ชีวิตที่ดีกับเขาบ้างไอ้สัส
น้องอย่าไปเชื่อมัน อย่าไปให้ความสงสารมัน ก็อย่าไปสงสารมัน
เออโอเคเอา ไล่โปรไซพี่น้องไล่โปรไซ
เกาะอังกฤษเนี่ยประกาศเคอร์ฟิวให้ล็อกดาวน์เนี่ย tier four เนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะนะยังไม่ถึงสองหรือสามอาทิตย์ดีด้วยซ้ำแต่เงิน furlough รถอ่ะเข้ามาแล้วนะเออเข้ามาวันนี้เองนะคะเพราะว่ามันขึ้นมารถทำอ่า online banking นะคะมันเข้ามาแล้วนะเออเขาก็ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่อังกฤษก็เหมือนอ่ากับประเทศหลายๆประเทศในยุโรปนะคะใครทำงานเขาก็จะได้เงิน furlough นะคะนะโรสเนี่ยต้องกลับไปทำงาน full time นะคะเนื่องจากอ่าเนื่องจากโควิดเนี่ยเราก็ไม่อยากที่จะไป holiday นะคะเพราะเราไม่รู้สถานการณ์ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะเอ่อตอนนี้มีงานเข้ามาแบบ full time รายได้มันก็เยอะขึ้น เยอะมาก แล้วก็มาออกคลิปตามสื่อนะคะพอเอ่อไม่ดังแล้วตกงานไม่มีงานเข้าก็จะมาตอแหลนะคะอ่าของานออกสื่อมาขอความสงสารมวลชนคือผู้หญิงที่ดีเขาจะต้องเป็นอย่างโก เงินทองเป็นจำนวนฟ่อนๆอย่างเงี้ยนะคะเออหลายร้อยปอนด์เนี่ยนะคะต่ออาทิตย์หนึ่งเนี่ยที่กูหาได้เนี่ยเป็นปึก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 อย่างเงี้ย ผู้หญิงที่มี power ฉลาด ไอ คิว สูงอย่างกูนะคะสามารถถีบควยผู้ชายแล้วก็สามารถที่จะนะคะไปเลือกผู้ชายที่ดีกว่าได้
ไอ้สัส อายบ้างอะไรบ้างภาพมันออกไปทั่วโลกไหนเฮียนะเออ หน้าตาอัปลักษณ์อักลี่ขี้เลอุบาทชัดชั่วสารเลวส้นตีนกูเนี่ยยังดูดีกว่า มึงเนี่ยนะเป็นสัตว์นรกในร่างคน ฮะ อีกไม่กี่ปีมึงก็จะตายหาตายโหง มึงเนี่ยนะเป็นสัตว์นรกในร่างคน ฮะ อีกไม่กี่ปีมึงก็จะตายหาตายโหงแล้วคงไม่ ไอ้สัตว์ อายบ้างอะไรบ้างภาพมันออกไปทั่วโลกไหนเฮียนะเออ